โอเคนะคะ วันนี้ถ่ายวิดีโอกินนะคะ วันนี้แกงหมูใส่หน่อไม้ดองค่ะ มาดูกัน นี่ อืม วันนี้เพื่อนสาวทำให้กินอีกอาเกนนะคะ อืม พริกฟองเดียวพอไหม
พอแล้ว
แต่ก็ของแม่พลอยนี่มัน มันเยอะนะ
มันข้นดี
อืม อืม
จะต้องเติมน้ำ
ลูกสาวคนสวย ล้างจาน say hi
ไอ
เอ๋อืม ล้างจานนะคะ วันนี้ก็แม่บ้านทำกับข้าวนะคะ คนใช้ค่ะ
แม่บ้านทำความสะอาด
อืม คนใช้ คนใช้ อ่าเขาเรียกอะไรวะ
บรรดาศักดิ์
บรรดาศักดิ์ค่ะ ดูสิ อืม ดูค่ะ น่ากินมากนะคะ เออ อยากกินมานานแล้วค่ะ ไม่ใช่อยากกินมานานหรอก หมูได้ที่แล้วใช่ไหม
ก็โอเคแล้ว
อืม
เพราะว่ายังไอ้ไอ้มะกาดดองมันก็ต้องเคี่ยวด้วยนะแก่น
อืม
ถ้าไม่เคี่ยวมันไม่เข้าเครื่องมันต้องเคี่ยวอ่ะฮะ
ใช่ไหม ไม่ต้องเปิดไฟแรงใช่ไหม เปิดไฟอ่อนเปิดไฟอ่อน
ไม่เปิดไฟแรงเปิดไฟเออไม่ถ้าใส่แล้วเปิดไฟแรงไปเลยแล้วก็เดี๋ยวค่อยอันนี้
ๆค่อยแล้วค่อยรวนไว้ใช่ไหม
ค่อยเอออันนี้วางไว้ก่อนเผื่อ
โอเค แล้ววันนี้นะคะ ลูกสาวไป แอล เอ มา ซื้อก๋วยเตี๋ยวป้าออสมาเต็มเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บ แล้วก็เย็นตาโฟ อันนี้คือ อ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือเกาเหลา
เกาเหลาเกาเหลา
เกาเหลาเกาเหลา
เอ้ยเกาเหลา อันนั้นก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
แซ่บแซ่บ แม่อีกอันนึงเนี่ย
พี่สาวยังไม่มา อันนี้แหนม
แหนมมัดเอง
อันนี้สมซีนค่ะ แม่ทำเอง อันนี้ผักบ้านเรานะคะปลูกเอง
ดูความงามงาม
ปลูกเองเก็บมาจากสวนใหม่ๆนะคะ
ดูดูดูด้วยดูด้วย
ดูสวยมาก สวยมาก ใหญ่มากดูสิ
ใหญ่มากค่ะ
เออ เห็นไหม บ้ากับข้าวเยอะแยะเลยนะคะ
ยอด
มาจุ้งมานั่ง
เหมือนอยู่ เหมือนอยู่เมืองไทยเลย มาค่ะมา ดูบักหุ่งเลยซื้อเข้ามาค่ะ ตัวบักใหญ่เลยนะคะ ตัวบักเอฟ
อ่า เฮ้ยเฮ้ย
เงินโปรด
บักเอฟเลยนะ เดี๋ยวตอนเย็นมีอีกรอบหนึ่งค่ะ
ตอนนี้หิวค่ะไม่สนแล้วค่ะ
ตอนนี้โอเคนะ อืม วันนี้สระผมไม่ได้ไดผม อืมนี่ก็สวยอยู่แล้วคนสวย เนาะ หน้ามันบวมเท่ากระด้งเลย <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวทานแล้ว เตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวป้าออดนะคะ ไม่ได้โฆษณาให้นะ ของเขาอร่อยจริงๆ ที่ แอล เอ ค่ะ ที่เอ่อลอสแอนเจลิสนะคะ ลูกสาวไป ไปดูงานแล้วก็แวะซื้อมาให้ค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ อืม